สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีฮะ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ลานสุขภาพนะฮะลานสุขภาพริมปิงตำบลฟ้าฮ่ามนะฮะทุกคนนี่นะครับ นี่คือบรรยากาศริมปิงเลยนะครับทุกคนบรรยากาศริมปิงเลย ซึ่งตอนนี้ลานสุขภาพแห่งนี้นะครับของตำบลฟ้าฮ่ามนะฮะก็คือเอ่อเขากำลังเตรียมสถานที่จัดเทศกาลลอยกระทงอยู่นะฮะนี่คือริมปิงเลยนะครับอืมนี่คือเรือที่เขารับส่งนักท่องเที่ยวอ่ะทุกคน เรือที่เขาโอ้โหเรือทวนน้ำเลยนะฮะมันเลยไปช้า เรือที่เขาส่งเรือที่เขารับส่งนักท่องเที่ยวไปที่ร้านอาหารตรงที่แถวสะพานตลาดบ้านท่อครับ เนี่ยตรงเนี้ยแม่ปิงแม่ปิง River Cruise เขาชื่อเรือของเขานะฮะเนี่ยตอนนี้ผมผมเอ่อผ่านมานะผมก็เลยแวะดูนะฮะดูทุกคนเขาจัดเตรียมตรงที่เห็นเป็นตอเป็นตอเหล่านี้นะฮะเห็นเป็นตอเป็นตอเหล่านี้นะฮะก็คือเป็นคล้ายๆอ่าท่าท่าสำหรับลอยกระทงนะฮะเขาเตรียมพื้นที่ไว้นะฮะนี่คือเป็นเป็นลานเป็นสวนสุขภาพเลยนะครับเป็นลานเป็นสวนสุขภาพเลยมีเครื่องออกกำลังกายอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะเครื่องออกกำลังกายนู่นเลยนะฮะยาวไปนู่นเลยนะครับมายืนออกกำลังกายอะไรต่างๆนะครับหันหน้าไปทางริมปิงนะทุกคนนะเนี่ยพื้นที่ก็เยอะนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะที่จอดรถสะดวกสบายตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนเอ่อกองกองบัญชาการกองบังคับการอะไรต่างๆนะฮะมีห้องน้ำอะไรไปข้างในด้วยนะครับตัวนี้เขาปิดไว้ไม่ให้เข้าไปนะครับแต่เนี่ยทุกคนตรงเนี้ยก็คือเป็นเป็นซุ้มที่เขาจะเอาแบบโคมยี่เป็งมาโคมยี่เป็งมาแขวนมันก็จะเป็นอุโมงค์เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะฮะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศท่าน้ำนะฮะของแม่น้ำปิงนะทุกคนตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับเนี่ยมองไปก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ละนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะไปถ่ายซุปเปอร์ไฮเวย์ที่โน่นนะเนี่ยที่เห็นเป็นเจดีย์สีทองทองอ่ะเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยนะก็คือเป็น อ่าท่าน้ำที่เขาจัดไว้ให้เพื่อที่ว่าแบบ จะจัดไว้ให้คนลอยกระทงนะทุกคน นะเขาจะมีการจัดลอยกระทงด้วยตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะเป็นท่าน้ำ ของ แม่น้ำปิงนะฮะที่เขาจัดเนี่ยนะฮะตรงนั้น คือเขาก็กำลังทำอยู่นะฮะ เขาก็เตรียมสถานที่นะฮะจัดที่จัดทาง ไว้ให้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับมาลอยกระทง โอ้ทุกคนบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ แต่ตอนกลางคืนไม่รู้น่ากลัวหรือเปล่าแต่ เขามีไฟนะเนี่ยมีไฟ มีไฟแต่ไม่รู้แบบมีไฟกี่จุด น่าจะมีไฟแหละถ้าเป็นสถานที่แบบเนี้ยนะฮะ มีไฟมีกล้องทุกคน เนี่ยกล้องนะฮะ ไม่รู้กล้องใช้ได้หรือเปล่านะครับ อืม ก็มีแหละนั่นไงเป็นไฟกิ่งนะฮะ ไฟ อ่าเหมือนลักษณะสวนสาธารณะนี่แหละครับ ตอนเย็นก็มาแบบ ออกกำลังกายได้นะทุกคน ตรงเนี้ย นี่ก็คือเป็นรถของคนที่แบบเขามา เตรียมสถานที่นะฮะ นี่นะครับแอวนี้ที่ฟ้าฮ่าม นะครับ นี่คือ เนี่ยพวกนี้มันท่วมขึ้นมาถึงเลยนะครับทุกคน เนี่ยดินยังเปียกๆชุ่มๆอยู่เลยนะท่วมขึ้นมาถึงอ้าวมีเรือมาอีกแล้ว แถวนี้เหมือนน้ำจะ ไหลเชี่ยวเนาะ เขารู้ร่องน้ำนะพวกนี้ พวกเนี้ยเขารู้ร่องน้ำนะครับไม่ใช่ว่าแบบจะขับสุ่มสี่สุ่มห้านะ ขับไปเกยตื้นอย่างเงี้ยนะเนินทรายพวกกิ่งมงกิ่งไม้ อะไรต่างๆอันตรายนะฮะ นี่ เขาก็กำลังทำ ท่าน้ำสำหรับ ท่าน้ำสำหรับแบบอ่า ลอยกระทงอะนะฮะ น่าจะใช่แหละอืมดูขึ้น ฝั่งนั้นน่าจะเป็นบ้านของ บ้าน ของ ส่วนบุคคลน่ะ ทุกคนเป็นที่ส่วนบุคคล อืม น้ำซัดแรง อ่า บรรยากาศร่มรื่นทุกคน ไม่มียุงไม่มีอะไรด้วยนะ <laughs> น่าจะไม่มียุงแหละ บรรยากาศแบบนี้ลมแรงมาก น่าจะไม่มียุง ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะทุกคนโน่นวิวดอยก็แบบไม่มีมุ้งไม่มีเมฆเลยนะ นี่นะพามาดู บรรยากาศตรง ลานสุขภาพนะครับของตำบลฟ้าฮ่ามนะฮะ นี่ ก็มีคนมาจอดรถพักอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะฮะ มีรถผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พูดถึงเชียงใหม่เขาก็มีจุดพัฒนาให้เป็นสำหรับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะทุกคน นะ เขาพยายามจะพัฒนานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแทบจะทุกจุดเลยอะ แบบ ที่แบบมันสามารถขายได้อะเขาก็พยายามพัฒนาพัฒนาให้มันเป็นแบบนักท่องเที่ยวว่าเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ จุดหลักๆเลยก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็จุดขายก็คือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เชียงใหม่ นี่คือจุดแข็งที่เชียงใหม่มีเลยนะฮะ โอเคนะครับนี่คือพามาเที่ยวที่ลานสุขภาพ ริมปิงนะของตำบลฟ้าฮ่ามนะครับทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังจัดเตรียมสถานที่สำหรับลอยกระทงอยู่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ